ในวันนี้นะครับ ร้านยูดีคลีนของเราจะนำเสนอการซักที่นอน ที่นอน เป็นแหล่งสะสมของพวกไรฝุ่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเจ็บป่วย เราใช้เวลาในการนอนกับที่นอนของเราเนี่ย วันละ 5-8 ชั่วโมง ในขั้นตอนการซักก็จะทำความสะอาดทั่วไป แล้วก็จะเริ่มลงมือซักด้วยระบบ Attraction ที่จะสามารถทำความสะอาดคราบไคลสิ่งสกปรกและคราบฝังลึกได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนการฆ่าเชื้อโรค ซึ่งเราจะใช้เทคโนโลยีระบบ steam นะครับ แล้วก็ระบบ UVC ระบบ steam สามารถทำความร้อนได้ถึง 140 องศาเพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อโรค ไข่ของพวกเชื้อรา พวกสปอร์ พวกอะไรต่างๆ สามารถที่จะ ฆ่าให้ตายได้ ระบบที่2จะเป็นระบบ UVC นะครับ ระบบตัวนี้จะ ประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ เช่น อุตสาหกรรมน้ำดื่ม ก็เช่น ข้างขวดจะเขียนว่า ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยระบบ UV ก็คือตัวเดียวกันเนี่ยครับ อุตสาหกรรม เทคโนโลยีอาหารในการบรรจุแพ็กกิ้ง แม้ทั้งผลไม้ที่นำส่งไปที่อเมริกานะครับ ก็มีการใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ